สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะฮะสำหรับเบสเครื่องครัวเบสพิเศษเบสเชียงใหม่ของเรานะครับวันนี้พบกับเอ็มพี่แจ๊คอีกแล้วนะพอดีว่ามีสินค้าเข้าใหม่นะเป็นเครื่องผสมเพราะว่าตอนนี้เราจำหน่ายเกี่ยวกับเครื่องผสมแป้งตีแป้งนะเกือบจะทุกรุ่นละนะมี5ลิตร7ลิตร10ลิตร20ลิตรนะวันนี้พี่แจ๊คก็เลยดึงเอาตัวนี้ออกมาเพื่อรีวิวก่อนว่า มันดีตรงไหนนะฮะตัวนี้จะเป็นขนาด7ลิตรนะก็คือลูกค้าบางท่านเนี่ยเขาอยากจะขยับขึ้นจาก5ลิตรนะใหญ่กว่า5ลิตรมีไหมก็มีเหมือนกันนะตัวนี้จะเป็นมิกเซอร์นะตัวผสมนะครับรุ่น NT-B7 นะตัวนี้นะครับเห็นไหมก็จะเป็นโครงสร้างก็จะเป็นเหล็กหล่อทั้งตัวเลย แบบนี้เลยนะครับสวยๆไปเนาะส่วนตัวหัวตีเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกัน3หัวนะครับก็จะมีเป็นตะกร้อแบบนี้นะสำหรับตีไข่นะครับแล้วก็จะมีหัวตีสำหรับตีครีมตีครีมก็จะเป็นใบไม้แบบนี้นะ แล้วก็ตีแป้งนะครับแบบนี้นะ สำหรับแป้งก็ รวมส่วนผสมทั้งหมดนะไม่เกิน700กรัมนะครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะสำหรับการตีแป้งนะครับ เดี๋ยวพี่แจ็คจะลองใส่หัวตีให้ดูนะ ตัวนี้ จะเป็นตัวเคี่ยวเสียบเข้าไปแล้วบิด แบบนี้นะครับก็คือวิธีการเปลี่ยนหัวเนาะถ้าเอาหัวอื่นมาก็จะมีเขี้ยวตัวนี้แบบเดียวกันนะครับ ตัวนี้ถอดทำความสะอาดยังไงถอดทำความสะอาดได้ง่ายๆเลยแบบนี้นะก็ดึงขึ้นก็จะ ถอดหัวตัวนี้ไปล้างได้นะครับ แบบนี้เลยเห็นไหม แล้วก็บิดเข้าไปก็จะเข้าล็อกแล้วนะ แบบนี้เสียบเข้าไปแบบนี้ครับเห็นไหมแล้วก็จะมีตัวล็อกอยู่นะครับต้องลองมาด้านนี้หน่อยนึงนะครับ ตัวนี้จะมีตัว ก้านล็อกอยู่แค่เรากดเข้าไปก็จะล็อกละ นะแล้วถ้าเกิดเราจะปลดเขานะปลดเขาก็แค่ดันมา ก็จะยกขึ้นมาได้อย่างง่ายดายตัวนี้ไม่มีฝืดไม่มีฝืนมือเลยนะพรีเมียมมากๆเลยนะครับสำหรับ แม่บ้านเนาะหรือว่าแม่ค้านะที่ทำขนมนะเดี๋ยวพี่แจ็คจะลองเสียบให้ฟังเสียงแล้วก็ดูการทำงานนะว่ามันดียังไงนะ ส่วนตัวเนี่ยพี่แจ็คชอบรุ่นนี้มากเลย เพราะว่าการเคลื่อนที่ของเขาเนี่ยจะเงียบนะ แล้วก็ smooth มากๆนะครับปุ่มก็ดูพรีเมียมแล้วปุ่มตัวปรับเนี่ยจะดูพรีเมียมมากๆเลยเห็นไหม แต่ smooth ดีมากๆเลย ความละเอียดเนี่ยเยอะมากนะ หลายระดับมากเลย นะ แบบนี้เห็นไหมครับเห็นไหม อันนี้เร่งสุดนะ เร่งสุดก็ยังเสียงก็ยังน้อยอยู่ถ้าเกิดว่าใส่แป้งหรือว่าใส่ส่วนผสมเข้าไปเนี่ย ก็จะ smooth กว่านี้นะครับแล้วก็เสียงเงียบกว่านี้ด้วยนะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ สอบถามเข้ามาหรือว่าแวะเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็มาถามหาพี่แจ็คได้นะครับ เข้ามาเยี่ยมชมที่ร้านเบสเครื่องครัวนะหรือว่าโทรสอบถาม 0864298698 นะสำหรับวันนี้พี่แจ็คขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ